ปัญหาลูกผู้ชาย มิตรภาพลูกผู้ชาย เฮ้ยเพื่อนมันเปื้อนหน้านายเนี่ย ไหนอันนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้
ขุดทอง
โค้ดลับลูกผู้ชาย มันน่านัก มันต้องโดน เฮ้ยนี่มันกระเทยนี่หว่า ไปซื้อของกับแฟน
ที่รักเอาชุดไหนดีล่ะคะอันนี้หรือว่าอันนี้ดี
ชิบหายแล้วไงกู อันนี้
ทำไมหรอ
ฮะลูกผู้ชายไม่ร้องไห้
นี่แกร้องไห้เหรอ
เฮ้ยเปล่าเฮ้ยฝุ่นมันเข้าตาจะไม่ได้ร้อง วันเกิดแฟน
ที่รักจะให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดฉันเหรอ
แรงกดดันจากเพื่อนๆเฮ้ยนี่เพื่อนเป็นไรปะเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรสบาย
จะวิ่งอีกสักกี่รอบดีล่ะฮะ
มึงเอาเต็มที่ไปเลยตามที่มึงพอใจเลย
ออกเดท การหารักแท้ในโซเชียลก็เหมือนรอรถไฟหน้าป้ายรถเมล์นะ <laughs> ไงคุณเป็นโปเกมอนหรือเปล่าเพราะผมเลือกคุณช้างกูอยู่ไหน สวัสดีครับผมชื่ออารันผมอายุ20 ปีแล้วผมก็ชอบคุณมากเลย ถูกจับได้ ที่รักคือผมกำลังคุยงานอยู่กับเพื่อน ที่ห้องสมุดอะนะ
ห้องสมุดพูดไปได้ไงวะ
เหล่สาว มันน่านักมันน่าโดนสักป้าบ จะ โอ้ย ว้า ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
คือว่าฉันมีปัญหาหนักอกมากเลยนะเพราะไอออนซีไม่ยอมอัพคลิปใหม่สักทีเนี่ยฉันนี่กลุ้มใจ
ท่าทางจะสูบบุหรี่เยอะนะน่ะ
กลุ้มใจ
ถุงลมโป่งพองเฉีย
คือว่ามัน ท่าทางจะเครียดมากเลย
ส่องมาให้แม่งทะลุเลย
ฉันไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครดี
รู้ใจตูดฟิตเปล่า แย่งกันจ่ายค่าอาหาร เพื่อน ฉันจ่ายเองเฮ้ยไม่ต้องฉันจ่ายเองนะเฮ้ยฉันจ่าย ฉันจ่ายเอง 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 ฉันจ่าย ไปนู่นเลยไป ฉันจ่ายเอง <laughs> ฉันจ่าย ฉันจ่ายเอง เจอพ่อแฟน
ที่รักพ่อฉันอยากเจอคุณน่ะ
Wah, banana.
เฮ้ยเพื่อนแถวบ้านฉันเนี่ยเรียกว่าฉันทอคองแดงนะบอกให้เอ้ยนายนี่ไม่เท่าฉันหรอกมั้
เอ ยอ้ย่างนี้เจอกันเลยดีกิว่า
งมาส มาเลยสิพร้อมเสมอจัดไป
มาเลย เอาเลย